ดอกไม้สวยสวยงามมาก เป็นดอกไม้ป้ายเหลือง ก็คือเขาบอกว่าทำไมถึงเป็นป้ายเหลืองแบบนี้ก็คือ ดอกไม้ที่นี่จะมีวันหมดอายุด้วยนะคะ แต่ว่าเขายังสวยอยู่เลยเนาะราคาเต็ม สาม ปอนด์นะคะ วันนี้แม่สมศรีได้มา หนึ่ง ปอนด์สามสิบแปด พีค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าสามปอนด์ก็ราคา แปดสิบ ไม่ใช่ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ประมาณ ร้อย ประมาณ ร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่แน่ใจนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่สมศรีจะพาจัดดอกไม้ไปใส่แจกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่าได้ดอกไม้ป้ายเหลืองมานะคะ แต่ว่าสียังสวยและสดมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะทำไมถึงว่าดอกไม้ป้ายเหลืองก็คือวันนี้ดอกไม้เขาเขาจะมีวันที่นะคะเพื่อนๆค่ะมีวันที่บอกวันหมดอายุ ก็คือเขาก็จะติดป้ายเหลืองแบบนี้ ราคาเต็ม สาม ปอนด์สามปอนด์ก็ราคา ร้อยยี่สิบ แต่วันนี้แม่สมศรีได้มา หนึ่ง ปอนด์สามสิบแปด พีค่ะ ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ เกือบ ห้าสิบ บาทไม่ถึงเนาะนี่ค่ะ ดอกกุหลาบและดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ สลับตัดกันแบบดอกกุหลาบสีส้มและดอกดอกอะไรแม่สมศรีก็เรียกไม่ถูกนะคะ สีม่วงๆนะคะ สวยงามมาก อ่าเขาจะให้เป็น food เป็นอ่า flower food ก็คือเราจะเอาใส่ลงไปในแจกันดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะใส่ก่อนที่เราจะเอาดอกไม้ใส่นะคะ แม่สมศรีขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็ติดมาแบบโอ้โหติดมาแบบหนาแน่นมากจะไม่ให้เราแกะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะใส่ไปเราก็คนคนไปสักพักนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ดอกไม้ food อาหารอาหารของดอกไม้จะเป็นน้ำใสๆก็คือเป็นปุ๋ยประมาณปุ๋ยนะคะคล้ายๆกับปุ๋ยหล่อเลี้ยงอ่าหล่อเลี้ยงให้ดอกไม้ของเราได้สดได้สดชื่นและคงทนความสดให้ยาวนานนะคะ แกะออกจากถุงพลาสติกก่อนนะคะ วันนี้ได้ดอกไม้ป้ายเหลืองมา ก็คือแบบว่าสวยงามมากนะคะ ดอกกุหลาบดอกใหญ่มากเพื่อนๆค่ะ ดอกใหญ่สีสดมากแล้วก็มีดอก อันนี้แม่สมศรีไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกดอกอะไรนะคะ แต่ว่าดอกม่วงๆนี้มีด้วยกันอยู่หลายสีมาก สีเหลืองก็มีสีชมพูก็มีสีแดงก็มีสีขาวก็มีสีแบบเป็นสีเหลือง สีแดงสลับกันในในดอกเดียวก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะหลายดอกหลายลวดหลายลายมากก็จะคนในที่เราใส่ฟู้ดอาหารไปในแจกันก่อนที่แม่สมศรีโอ้ใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำแบบหกออกมาจากนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจะเอาไปจัดแจกันแบบนี้ง่าย ๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะนำสิ่งดีๆมานำเสนอกันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเท่านี้นะคะ แม่สมศรีก็จะเอาไปวางไว้ เพื่อความสดชื่นเนาะในบ้านมีดอกไม้ มีแจกันมีดอกไม้ มองไปก็แบบสร้างความสดชื่นให้ตัวเองและคนในครอบครัวเนาะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาจัด แจกันดอกไม้และก็แม่สมศรีได้ดอกไม้ลดราคามาค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank for support. See you soon. Bye guys.